สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ พี่น้องคะหรือว่ามีมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะคะ เก็บของแล้ว เพราะว่าเราเลิกก่อนเวลาจริง ๆ จะประมาณตี 1หรือตี 2นะคะ ตอนนี้เราเลิกก่อนเวลาแล้วนะคะกำลังเก็บของอยู่ค่ะ ทุกคนก็ทยอยเก็บของกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ทีมคอนวอยนะคะเพิ่นก็กำลังเอาป้ายไฟลงให้นะคะ อาจารย์นักดนตรีก็เก็บของแล้ว ทีมจอก็สิได้ไปนำกันเขียนไปนำกันมื้ออื่นนะคะ เก็บชุดเก็บเต็นท์เรียบร้อย เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ มีเหตุการณ์ไม่ปกติ เหตุการณ์ไม่สมมติหลายรอบแล้วค่ะพี่น้องคะ เมื่อกี้อ่ะ ออกไปก็ได้ยินเสียงอีกหลายบังอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเวลามีเก็บชุดหรือว่า คืออยากเห็นว่า ก่อนจะไปงานหรือก่อนจะมางานเนี่ยมันจะมีแต่เตรียมอิหยังแหน่สินะเวลาเก็บชุดเก็บหยังก็บ่ได้เก็บแบบว่ามันบ่มีถุงใส่บ่ได้เอาใส่ถุงคือคนอื่นเพิ่นนะคะแล้วก็มีก็เลยพับต้องเก็บใส่ลังแล้วก็ใส่พื้นที่ในลังให้มันคุ้มค่าที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะแม่ต้อยกับทีมน้องหนิงน้องแม่นนะคะก็ช่วยกันปักขนเสียบขนนะคะ ใส่ปีกใส่หยังพี่พรนั่งเบิ่งไลฟ์สดนะคะบ่เบิ่งหน้าเวทีเด้เบิ่งทางไลฟ์สด <laughs> ดูทางไลฟ์สดนะคะ ก็ซอยกันคนละไม้คนละมือคือหน้าที่เขาตรงนี้อยู่แล้วนะคะ น้องแม่นแม่ต้อยน้องนิ้งน้องอุ้มนะคะ ก็ช่วยกัน อันนี้น้องก็เริ่มเก็บไปนำอันนี้ก็เก็บเสื้อผ้าค่ะ มีก็เริ่มเก็บเสื้อผ้าคือกันนะคะ เพราะว่าใส่แล้วบางส่วนที่พึ่งไว้ก็แห้งแล้วก็เก็บอันนี้คือสิเริ่มเก็บเสื้อผ้าแล้วนะคะ <laughs> พี่บอนแกงนะคะถ่ายวิดีโอให้ก็ม่วนเก็บเสื้อผ้าลงลังนะคะ เพราะว่าบางชุดนะคะเราก็ห้อยบ่ได้มันสิเปลืองพื้นที่ในการเก็บ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้พื้นที่ทุกอย่างให้มันคุ้มค่อยๆเก็บคือพับม้วนจั่งซี้นะ แต่เวลาพับก็ต้องเบิ่งลายของแถบของแถบเพชรแถบกาวอิหยังที่อยู่กับชุดเรานำนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดพับบ่ถูกลายมันก็จะเป็นการหักพับไปก็มันก็จะเสียหาย <laughs> ช่วยกันถอดช่วยกันเสียบ อันนี้เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง คือใส่มาแล้วมีช่วงที่คอนเสิร์ตหนักๆก็คือจะเปลี่ยนชุดบ่อยบ่อยก็ทิ้งไว้อย่างนี้ <laughs> ถูกแกล้ง <laughs> นี่ อันนี้เป็นชุด ชุดนี้มันหนักนะคะ ชุดนี้หนักก็เลยบ่ห้อย ก็สิพับลงลังเอา ก็เก็บแบบนี้ซุงานนะคะพี่น้อง ทุกงาน ก็คือใส่เสร็จแล้ว ก็จะเก็บแบบนี้ล่ะ <laughs> ค่อนข้างที่จะ ก็บ่รู้ว่าผู้อื่นมันเก็บจั่งใด แต่ว่าหมีก็เก็บแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการดูแลเสื้อผ้าไปนำ ว่ามันก็ซ่อยถนอมให้เราใส่ได้โดนจั่งซี้นะ ก็มีบางชุดที่เอฟมานะคะ จั่งชุดนี้ก็เอฟมาคือกัน บางชุดก็ FC นะคะ สั่งตัดให้นะคะ บางชุดก็ตัดเอง แต่ก่อนหน้านี้ก็ส่วนมากจะเป็นเอฟเอานะคะ เป็นชุดมือสอง แต่ตอนนี้ก็มีชุดใหม่เป็นมือหนึ่งก็เอฟเอา จั่งชุดที่ใส่อยู่ก็แม่นนะคะ กำลังเก็บ ก็จะง่วนอยู่กับการเก็บชุดแบบนี้ ช่วงที่ลงมา ช่วงที่บอสขึ้นนะคะ มันจะสิเบิดช่วงที่เราใส่ชุดนั้นพอดี หลังจากนั้นก็สิเป็นเต้ยลา ก็จะได้ทยอยเก็บแบบนี้นะคะ แดนเซอร์ก็คือกันนะคะ เพราะว่าใส่เสร็จแล้วก็ต้องทยอยเก็บ มันจะช่วยประหยัดเวลาในการเก็บของหลายขึ้น มีหลายสี หมีน้อยร้อยชุดว่าติ <laughs> บอสตั้งให้หมีน้อยร้อยชุด โอเค เครื่องประดับก็สิเก็บเป็นอัน ต่างหูก็สิเก็บกล่องหนึ่ง สร้อยก็สิเก็บกล่องหนึ่งซี้นะ เสร็จแล้วก็สิเอาลงนี่ ชุดนี้ <laughs> ชุดที่ใส่ไม้แขวนก็สิเอาใส่ถุง อันนี้เก็บตุ้มหูนะคะ ตุ้มหูใส่เสร็จแล้วก็เอามาเก็บ ต้องเช็ดเหงื่อก่อนเด้ บ่ซั้นมันจะเป็นคราบนะคะ มันจะใส่บ่ได้โดน เช็ดให้มันแห้งแล้วก็เอาลงใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็พับ เก็บ หลายอันเด้ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ส่งตุ้มหูมาให้ด้วยนะคะ มื้อนั้นน้องแตงเอามาให้หลายคู่ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ก็สิเก็บแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มันเป็นการถนอมของที่เราใส่นำ มันก็สิบ่ให้ของเสียหาย โอเค ละเมียดละไมนิดนึง <laughs> บางคนอาจจะว่าเรื่องมากเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มันต้องถนอมของ มีฝาปิดเรียบร้อย กะต่าหมากแหม คือเต็มอัญญะแท้วะ รอให้เสร็จก่อนค่อยเก็บนะคะ โอเค อันนี้มีก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเครื่องประดับ ต้องแยก เอาใส่ถุงบางอย่างเอาใส่ถุงเสร็จคือเขาใส่ลงมาใส่ลงมาเหงื่อมันเปียกเหงื่อเขาก็ต้องเอาทิชชู่ซับนะคะบ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นมีวิธีรักษาจั่งใดแต่ว่ามีก็คือเก็บแบบ เช็ดให้มันแห้งก่อนเช็ดให้แห้งก่อนจั่งค่อยเก็บเอาใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อบ่เป็นการแบบ ปนกันให้มันวุ่นนะให้มันยุ่ง บ่ให้มันยุ่งกันบ่ให้มัน มี สนิมอิหยังซี้นะก็เลย เก็บแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เสื้อผ้าก็พับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเก็บลงหลัง ก็สิวางก็สิจัดของค่อนข้างที่จะ <laughs> ละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในลังให้ผมเก็บแบบนั้นบ่ได้นะคะ อันนี้ก็ค่อยแนบลงไป เก็บ นะคะ ใช้พื้นที่ให้คุ้มเลยค่ะ นี่ถุงน่องที่ใช้แล้วนะคะมีกะ สุด ทุกครั้งจะ เอาถุงมาแยกแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยวางใส่กันไปก่อนเดี๋ยวสิเอาออกซักมื้ออื่นเช้านะคะ เก็บของค่ะพี่น้องค่ะ น้องแมน น้องแมนกำลังแต่งตัวเลยพี่น้องกำลังสิขึ้นเตยนะคะแต่ว่าแบบ มีเสียงปืนดังขึ้นนะคะพี่น้องคะอยู่ข้างนอกคือข้างนอกมันวุ่นวายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยมาสั่งว่าอีกเพลงเดียวเด้อสั่นมีกำลังสิขึ้นลำกำลังมาสิลำแล้วก็สิเตยล่าเลยจังซี่นะบัดนี้เสียงปืนดังปังขึ้นก็เลย ยุติไว้เท่านี้เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเวลาก็บ่ทันได้ดึกปานใดเดี๋ยวบ่ทันได้6 ทุ่มซ้ำแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อุ้ยเที่ยงคืนพอดี เที่ยงคืนพอดีนะคะพี่น้องคะเมื่อกี้มีเสียงปืนดังขึ้นก็เลยหยุดเลยนะคะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงต่อนะคะพี่น้องคะก็เห็นใจพี่น้องทุกคนนะคะเพราะว่าเพิ่นซื้อบัตรเข้ามาเพิ่นก็อยากม่วนเนาะแต่คนม่วนเพิ่นก็ม่วนเต้นม่วนอันพวกที่อยู่ข้างนอกก็คือแบบเหมือนกับว่ามันมีเรื่องกันแล้วข้างในแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ประมาณอีกเพลงเดียว
ยิงสองครั้งแล้วนี่
เพิ่นก็เลยบอกว่าอีกเพลงนึงเด้อว่าซั่นกำลังสิลำบัดแล้วเสียงปืนดังขึ้นเพิ่นก็เลยให้พอแค่นั้นเลยนะคะแต่ผู้คนอยากม่วนเพิ่นก็ อยากม่วนกันข้างในเต้นเรียบร้อยนะคะแต่ว่าข้างนอกคือแบบ โอ้โหบึมบัมเลยสินะคะพี่น้องก็เพื่อความปลอดภัยของทีมงานแล้วก็ ของพี่น้องที่มาเที่ยวงานนำนะคะก็เลยยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะเก็บของก่อน เก็บของก่อนนะคะพี่น้องค่ะเตรียมตัวเดินทางไปงานต่อไปนะคะ ได้ห้องพักแล้วค่ะ อุ๊ย มาถึงห้องพักแล้ว แถวๆ มุกดาหารนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้เดินทางต่อ เพราะว่าตอนนี้บ่ไหวแล้ว <laughs> ทุกคน พลขับก็ไม่ไหวแล้ว แล้วผู้โดยสารก็ไม่ไหวแล้ว ก็สิได้ล้างหน้าล้างตา พักผ่อน มื้ออื่นเดินทางต่อนะคะ เพราะว่าบ่เข้าบ้านพัก เพราะว่าถ้าไปเข้าบ้านพักมันก็คือจะยืดเวลาออกไปอีก ก็จะได้พักผ่อนน้อยลงนะคะ แต่อันนี้เฮานอนแล้วก็ตื่นตอนเช้าก็สิได้เดินทางต่อ โอเค ก็ตอนที่ร่างกายต้องการพักพอดี ก็ตื่นขึ้นมาก็จะได้สดชื่น ถ้าเราฝืนไปมันก็จะเพลียไปซื่อๆ นะคะ ส่วนอาจารย์นักดนตรีก็กลับไปทางสกล เดี๋ยวไปทางสกล เพิ่นอาจจะออกไปทางร้อยเอ็ด ทางนั้น มีทางไปของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นต้องไปส่งอาจารย์เอิร์ธนะคะ อาจารย์เอิร์ธจอดรถไว้อยู่สมเด็จ ก็ต้องไปส่งกัน อาจารย์เอิร์ธเพิ่นมีเรียนนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นไปบ่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม บ่ว่าสิเป็นทางหน้าจอ บ่ว่าสิเป็นทางหน้าเวทีนะคะ พี่น้อง ม่วนค่ะ ม่วนทุกมื้อ แต่ว่าแบบเสียดาย เสียดายคนตีกัน คือว่าล่ะ ต้องเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ทุกๆ ท่านนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มีไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ